สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง กัน โอเค ก่อนอื่นไปดู Trade Setup ของวันศุกร์ที่แล้ว Trade Setup ในวันศุกร์นะครับ ก็ค่อนข้างเคลียร์ เนื่องจากว่า Daily Weekly Monthly เป็น One Time Framing Down ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรโฟกัสมาในการเทรด short side เป็นหลัก เพราะฉะนั้นนะครับ ก็สมควรอย่างยิ่ง ถ้าราคา pullback กลับขึ้นไปสู่ pre market resistance นะครับ ก็คือโซนนี้ นั่นคือโอกาสในการเข้าเทรด short side ที่ดีที่สุด ในวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆไม่ต้องทำอะไร คำนวณก่อนล่วงหน้าได้เลย ถ้าขึ้นไปที่นี่นะครับ short ตรงนี้ stop loss ที่นี่นะครับ อย่างน้อยที่สุดถ้าเรา hold trade ลงมาสู่ support zone นี้เราจะได้ สามจุดแปด R นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวลากมานิดนึง เราก็เข้าที่นี่ได้เลยนะครับ จากนั้น scale out ที่นี่นะครับ pre market support สามารถ scale out ออกได้เลยนะครับ เพราะอย่าลืมเราเทรดอยู่ในสถานการณ์ที่เป็น bearish นะครับ one time framing down ทั้งหมด แล้วตลาดนั้นลง test ตรงนี้แล้ว หนึ่ง รอบ สอง รอบ เพราะฉะนั้นลงมา test รอบที่ สาม มีสิทธิ์สูงมากที่จะทะลุนะครับ เพราะฉะนั้น scale out ที่นี่ได้ประมาณ สามจุดแปด R นะครับ แต่ก็ make sense มากพอแล้ว พอมันเบรกปุ๊บลงไปด้านล่าง target ต่อไปคือที่ initial support นะครับ ซึ่งถ้าลงมาถึงเราก็จะได้เทรดนี้ เก้า R นะครับ โอเคสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ต้นนะครับ จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้าราคานั้น pull back กลับไปที่ pre market support ที่โดนเบรกแล้วนะครับ กลายเป็น resistance แล้วเราก็มี mid point V WAP confluence อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คำนวณล่วงหน้าได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้เข้าเทรดตั้งแต่ตรงนี้ เราก็สามารถเข้าตรงนี้ได้แถวๆนี้นะครับ ถ้าราคานั้นกลับเข้ามา แต่ว่า reward to risk ratio รับรองได้ว่าไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องวางไว้เหนือ V WAP ซึ่งตอน V WAP real time อยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็วาง stop แถวๆนี้ target ที่นี่เท่ากับว่าเราจะได้ประมาณสัก สาม R ถ้าราคาขึ้นมาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูขึ้นมาถึงไหม พอขึ้นมาถึงปุ๊บ นั่นแหละครับ short นะครับ พอมันลงมาแล้ว เราก็ trail stop ก็ได้นะครับ ลงมาที่เนี่ยเหนือ วี แวป เพราะฉะนั้น reward to risk ratio ก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะได้ถึง สี่ อาร์ โอเค จากนั้นก็แค่รอนะครับ นั่นแหละครับ ลงไปถึงที่ initial support ก็จบวันได้เลย ซึ่งจะเห็นว่าเทรดหลักก็คือการเทรดที่ pre-market resistance นะครับ target หลักคือ initial support ถ้าเทรดแบบนี้ได้ hold ได้ ก็เท่ากับได้ เก้า อาร์ นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ทันก็เทรดตอนที่ราคานั้น pull back กลับไปใกล้ๆกับ mid point วี แวป นะครับ แต่ว่า target ก็อย่างที่เห็นราคา expand range ลงมาได้พอสมควรแล้ว ก็จะเป็นต้องออกที่นี่ ตรงไหนก็ได้นะครับที่ initial support โอเค มาสู่ตลาดในวันนี้ ก็แน่นอนว่า one time framing down ยังอยู่ทั้ง สาม time frame นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ยัง bearish อยู่เพียงแต่ว่าอาจจะลดความ bearish ลงนิดนึง นั่นก็เป็นเพราะว่าตลาดนั้น expand range ลงมาได้พอสมควร แล้ว target เนี่ยมันอยู่ใกล้พอสมควรแล้วนะครับ นั่นก็คือที่แถวๆนี้นั่นเอง โดยที่มี naked V P O C แล้วก็ที่ balancing low ของ four day balance ตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่มีข่าวอะไรสำคัญที่จะมา drive market เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูนะครับว่าจะลงไปถึง initial support ได้หรือไม่ แต่ยังไงก็ตามการ short ยังถือว่ามีโอกาสดีกว่าตราบใดก็ตามที่ one time framing down on daily ยังไม่จบนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรโอเคสำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับ ไปดู trade setup กัน เริ่มตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องหาโอกาสในการ short เป็นหลัก เนื่องจากว่าเรามี one time framing down ทั้ง สาม time frame นะครับ โอเค สมมุติเริ่มตั้งแต่ประมาณนี้ เราเห็นล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่าจุดที่เป็น good trade location อยู่ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราหมายตาไว้ก่อนที่ initial resistance zone ถึงไม่ถึงเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดราคาขึ้นไปปุ๊บ เราจะเห็นละเรามี reference point ที่อ่ะที่นี่นะครับ เป็น swing high โอเค ดูซิครั้งที่ สอง ขึ้นไปถึง pre market เอ่อ initial resistance zone หรือไม่ ครั้งที่ สอง ก็ขึ้นมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแถวแถวนี้นะครับ อาจจะต้อง short แล้ว ถ้าราคาขึ้นไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นคำนวณก่อนล่วงหน้าได้ว่าเราจะได้ สอง อาร์ เป็นอย่างน้อยหรือไม่นะครับ ถ้าเรา short แถวนี้ Stop loss จำเป็นต้องวางไว้เหนือ initial resistance zone เพราะฉะนั้นถ้าลงมาถึงอย่างน้อยที่สุดที่ pre market support เราจะได้ หนึ่งจุดเจ็ด R นะครับ อาจจะโอเคพอสมควร เนื่องจากว่าเรามี one time frame down ทั้ง สาม time frame โอกาสที่มันจะเบรกมันมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าที่นี่ หนึ่งจุดเจ็ด ลงมาถึง support อันต่อไป สามจุดเจ็ด โอเคแล้วนะครับ แต่ target หลักก็อย่างที่คุยไว้เมื่อวันศุกร์ก็คือ naked V P O C ถ้าได้จะได้ ซี หก นะครับ ถ้าลงมาถึง initial support ก็จะได้ ห้าจุดห้า R โอเค เพราะฉะนั้นดู ขึ้นไปถึงไหมเนี่ยครับ short ได้เลยจริงๆ ไม่จำเป็นต้องถึงก็ได้ที่ initial resistance zone นะครับ จากนั้นพอราคาลงมาถึงที่นี่ scale out หรือไม่ต้องดูนะครับ เพราะอย่าลืมราคาลงมาถึงแล้วรอบนึง มันขาดไปนิดนึงแบบนี้ เราจะอนุมานว่ามัน test โซนนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลงมา test อีกรอบนึง โอกาสทะลุมันมีสูงนะครับ เราจะ scale out ที่นี่ก็ได้นะครับ โอเค สมมุติเรา scale out ออกที่ pre market support ก็อย่างที่เห็นนะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด R นะครับ ถ้า scale out ที่นี่ได้ สามจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นลงมาถึงแล้ว ที่เหลือถือว่าเป็นโบนัสนะครับ ถ้าลงมาถึง initial support ก็ดี อ่ะ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นไปตามแผนจะ scale out ที่นี่ก็ได้ ที่นี่ก็ได้นะครับ ที่เหลือก็คือ lock profit ทั้งหมดด้านล่างที่ initial support ไม่ควร hold trade อีกต่อไปแล้ว เพราะที่นี่คือ target หลักนะครับ ส่วนใครก็ตามที่ไม่ทันในการเทรดตรงนี้นะครับ ก็โอกาสที่ดีที่สุดที่จะเข้าอีกครั้งหนึ่งก็คือที่พอมันหลุด pre market support ปุ๊บ pull back กลับขึ้นไป ก็ต้องเป็นต้อง short ที่นี่นะครับ แล้วอย่างน้อยที่สุดควรโฮให้ได้ถึง naked V P O C ถ้าดีกว่านั้นคือ initial support นะครับ โอเค มาดูตลาดในวันนี้ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเรามี one time framing down ทั้ง สาม time frame แต่ short term bias จำเป็นต้องปรับลดความร้อนแรงลงนิดนึง นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ราคานั้นลงมาถึง low ของ balancing สิบสาม วันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าลงมาถึง target แล้ว แต่ยังไงก็ตามเรายังไม่ควรที่จะหาโอกาสในการเทรด long side ตราบใดก็ตามที่ one time framing down on daily ยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นดีกว่ามากถ้าราคา pullback กลับขึ้นไปแล้วหา short setup ลงมาที่ pre market support อีกครั้งหนึ่งหรือที่ initial support แต่ถ้าลงมาถึง initial support ต้องระวัง เพราะที่นี่อาจจะต้องมี reaction แล้วนะครับ โดยคนที่ short มาตั้งแต่ด้านบนเนี่ย นี่คือ target หลักแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันลงมาใกล้ๆแล้วการ short จะถือว่ามีความเสี่ยง เพราะมันมีสิทธิ์สูงที่มันจะ pull back นะครับโอเค เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าจะ pull back กลับขึ้นไปถึง resistance zone ด้านบนให้มีโอกาส short หรือเปล่า ถ้าลงมาเลยนะครับ โอกาส short ก็อาจจะต้องรอให้ราคานั้น pull back ลึกนิดนึงถึงค่อย short นะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับโอเค ไปดู เมื่อวันศุกร์เทรดยากประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆไม่ประมาณหนึ่งเทรดยากมากพอสมควร นั่นเป็นเพราะว่าเราต้องดูภาพนี้ก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์เราเห็นว่าที่นี่นะครับ initial support คือขอบล่างของ balancing area เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไว้ถ้ามันเบรกไม่ได้ มันจะกลายเป็น good trade location สำหรับ buyer นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงแรกที่ราคายังไม่เบรกเทรดยากครับ เพราะเราจำเป็นต้องโฟกัสในการเทรด long side นะครับ จะเห็นว่าเมื่อประมาณสัก สิบเอ็ด โมง ลงมา test รอบหนึ่ง pull back กลับไป จากนั้นพอลงมาอีกรอบหนึ่งกลายเป็นการ test รอบที่ สอง สิ่งที่เราสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้า buyer active ต้อง active ที่นี่แล้ว และราคาจำเป็นต้องขึ้นไปถึง resistance zone ที่ใกล้ที่สุด เพราะยังไงก็ตามต้องไม่ลืมที่นี่คือ good trade location สำหรับ buyer ถ้ามียังไม่ break โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ราคาขึ้นไปไม่ถึง initial resistance zone มันบอกเราว่า move นี้ที่ขึ้นไปเป็น weak buyer แต่เนื่องจากว่าราคายังไม่เบรกลงไปใต้ initial support มันก็ยังจะเป็น good trade location อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการ short ในขณะที่ราคายังไม่ break initial support เป็นเรื่องเสี่ยงมากนะครับ แต่โอกาสในการเทรด long side อาจจะมี แต่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ตอนที่ราคานั้นลงมาอีกรอบหนึ่งรอบที่ สอง ไม่ดี อย่าเพิ่งเทรด เพราะนี่คือการ test รอบที่ สอง อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ถ้า buyer จะเข้า เขาเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วราคาแล้วราคาต้องไปครับ เพราะฉะนั้นลงมาอีกรอบนึงรอ จะเห็นว่า buyer ไม่ได้ active มากพอละ เพราะตลาด balancing ครับ จากนั้นทองคำพยายามเบรกลงมาใต้ initial support แต่ไม่วิ่งนะครับ นี่คือ warning sign เราจำเป็นต้องรอ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเทรดอยู่ที่พักหนึ่งใหญ่ ๆ ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ไม่เบรกแล้วโฮใต้ initial support ตรงนี้จะถือว่าเป็น good trade location อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ make sense ในการเข้าเทรด long side แถวๆนี้ จังหวะไหนก็ได้ จากนั้นราคาขึ้นไปถึง reference point นะครับ ก็คือที่นี่ใกล้ๆ ก็อย่างที่บอก ถ้านี่คือ stronger buyer กลับเข้ามา active ราคาจำเป็นต้องขึ้นไปถึง resistance zone ที่ใกล้ที่สุด เพราะมันไม่ยากที่จะขึ้นไปถึง แต่ครั้งหนึ่งเบรกเส้นนี้ไม่ได้ ครั้งที่ สอง ก็เบรกไม่ได้จำเป็นต้อง lock profit แถวนี้ได้เท่าไหร่ก็ต้องเอานะครับ แต่จะยังไม่ short ตราบใดก็ตามที่ราคายังไม่เบรกแล้ว hold ใต้ initial support แต่หลังจากเบรกลงไปแล้ว pull back กลับขึ้นไปนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการ short เพียงแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เทรด day trade เวลามันไม่เหลือนะครับจำเป็นต้องออกแถวๆนี้ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะหยุดที่นี่นะครับตราบใดก็ตามที่ยัง hold อยู่ใต้ initial support ซึ่งเป็น area balancing ราคาสามารถ expand ได้ลงสู่ downside ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องกลับมาดูต่อในวันนี้ เราจะเห็นว่า โอเค ตอนนี้พอตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ balancing สิบหก วัน daily กลายเป็น one time framing down เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า market context ไม่ได้ bearish มากขนาดนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่า weekly ยังคง balance อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับตราบใดก็ตามที่ราคายัง hold อยู่ใต้ initial resistance โอเค Seller น่าจะยังคง control market อยู่ใน short term แต่ยิ่งตลาดนั้น expand และลงไปสู่ downside เท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้น เพราะ weekly ยังคง balance อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราจำเป็นต้องเทรดแล้วโฮค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตลาดมันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในกรอบนี้ลงไปก่อนตราบใดก็ตามที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone แต่ว่ามันอาจจะไม่smooth ลงไปเหมือนกับตัวอื่นๆเขานะครับ พอลงมาถึง support มันน่าจะมี reaction พอสมควรสำหรับทองคำสำหรับ US สามสิบ นะครับ โอเค ไปดู Trade Setup กันนิดนึง หลักๆเลยคือการเทรด short side เนื่องจากว่าที่นี่นะครับ initial support รวมถึงที่ สามสามแปดสองหก ตรงนั้นเป็น low ของวันก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าราคา break low ของวันก่อนหน้าได้ Daily จะเปลี่ยนจาก one time framing up เป็น balance นะครับ แล้ว seller จะกลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น อย่างที่บอกแล้วใน trade plan นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ประมาณสักตีสองบ้านเราใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณบ่ายโมงห้าสิบนะครับ เราจะเห็นว่า buyer พยายาม buy ตรงนี้นิดนึง แต่ขึ้นไปแล้วติดที่ yesterday report นะครับ เพราะฉะนั้นดูตรงนี้ เริ่มต้นแถวๆนี้ก็ได้นะครับ เรารู้ว่าถ้ามันเบรกสามสามแปด สองหก มันจะเปลี่ยนจาก one time framing up กลายเป็น balance นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการเข้าเทรด short side ก็จะเริ่มมีเหตุผลเพิ่มมากขึ้น อย่างที่เคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าต้องรอก่อนให้ราคานั้นจบ one time framing up เพราะฉะนั้นพอมันเบรกปุ๊บเนี่ยครับ เหตุผลในการเทรด short side จะเริ่มมีทันทีนะครับ โดยเรามองหาจุดที่เราจะวาง stop loss นะครับ ที่โอเคที่สุดก็คือเหนือ yesterday V P O C เพราะฉะนั้นคำนวณก่อนล่วงหน้าได้ ถ้าราคาขึ้นมาใกล้ๆกับ mid point นะครับ stop loss วางที่นี่ดูซิว่า support เนี่ยที่นี่เราจะได้สัก สอง อาร์ ไหม ก็เห็นว่าได้ แบบเนี้ยนะครับจะเริ่มมีเหตุผลในการเข้าเทรด แล้วเราก็อาจจะต้องจำเป็นที่ต้องออกที่นี่ทั้งหมดด้วย เพราะถึงแม้ว่า Daily จะเปลี่ยนจาก Balance แต่ Weekly ยังเป็น One Time Framing Up อยู่ เรา hold trade short side นานไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับ อ่ะนั่นแหละครับ ขึ้นไปที่ Initial Support ที่โดนเบรกกลายเป็น Resistance นี่คือการ short ลงมาถึงที่นี่ก็อย่างที่เห็นได้ สองจุดหนึ่ง อาร์ จำเป็นต้อง lock profit หรือถ้าใครอยากโฮจำเป็นต้อง scale out ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันติดที่นั่น ถ้าใครยัง short ไม่ทัน เนื่องจากว่าตลาดนั้นเบรกลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า pull back กลับไปอีกรอบนึง เราสามารถ short ได้เลยที่ วี ดับเบิลยู เอ พี เราไม่ short mid point เพราะว่าอะไร เพราะ target มันอยู่แค่นี้ มันอาจจะไม่ได้ สอง อาร์ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น short ที่ วี ดับเบิลยู เอ พี ก็คือแถวนี้ stop loss วางไว้ที่เดิม คือเหนือ yesterday V P O C เนี่ยลงมาถึงที่นี่ก็ยังจะได้ สอง อาร์ อยู่ดี สองจุดห้า เพราะฉะนั้น short ตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับ ล็อก profit ที่นี่ จากนั้นจะเห็นว่าตลาด balancing ต่อไปนะครับ จนจบ session โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้กลับมาดูสำหรับวันนี้ จะเห็นว่าพอมันเบรกแล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนจาก one time framing up กลายเป็น balance แล้วเราคาดการเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ามันอาจจะ balancing อยู่ใน ห้า วันนี้ นั่นแปลว่าตอนนี้ราคาจะอยู่ณจุดที่เป็น good trade location สำหรับ buyer ตราบใดที่ราคายังไม่เบรกลงไปใต้ initial support มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ก็ยังไงก็ต้องไม่ลืม weekly ยังเป็น one time framing up อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าเราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ที่นี่หรือไม่ ถ้า active ก็จะ expand range ขึ้นสู่ upside นะครับ โดยมี target ใน intraday time frame อาจจะขึ้นไปถึงได้ถึง initial resistance zone นะครับ รวมถึงต้องดูด้วยว่าถ้ามันพยายามเบรกแล้วมันโฮไหม ถ้ามันไม่โฮ Back กลับเข้าไปใน balance ยิ่งจะเป็นเหตุผลเพิ่มมากขึ้นให้ buyer กลับเข้ามา active นะครับ แต่ in case ว่ามัน break แล้วมัน hold ใต้ initial support ก็มีสิทธิ์ที่จะ expand range ลงสู่ downside โดยที่โซนนี้นะครับ สามสามสองแปดหนึ่ง ถึง สามสามสามสองสอง น่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active พอสมควรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ market analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ